ดุนแจกอีกแล้วผู้สูงอายุทั่วประเทศรับเบี้ยเพิ่ม3,000บาทล่าสุดพอมอแจ้งแล้วสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท,ท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะตามที่มีการแจ้งข้อมูลในสื่อออนไลน์ประเด็นเรื่อง อนุมัติเบี้ยยังทีปรายเดือน3,000บาทสำหรับผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จจากกรณีที่มีผู้โพสต์คลิปโดยมีใจความสำคัญว่าพนุมัติเบี้ยยังทีปรายเดือน3,000บาทสำหรับผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไป ทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ที่แจงว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องปัจจุบันการจ่ายเบีย้ยยังชีพยังคงยึดระเบียบกระทรวงมหาดไทายว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบีย้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีการจ่ายเบีย้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุดังนี้ อายุ60-69ปี60จะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา600บาทต่อคนต่อเดือนอายุ70-79ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา700บาทต่อคนต่อเดือนอายุ80-89ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตราแ0 0ร้อบาทต่อคนต่อเดือนอายุ90ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา1,000บาทต่อคนต่อเดือนส่วนคุณสมบัติของผู้มีสิทธิจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีดังนี้ หสัญชาติไทย 2. มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้าน 3. ม,มีอายุ60ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 4. ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่ผู้รับเงินบำนาญเบี้ยหว,วัดบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำไม่รวมถึงผู้พิการหรือผู้ป่วยเอดตตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช2548 หรือผู้ที่ได้รับสวัสดิการอื่นตามมาติคณะรัฐมนตรีดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆและเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมกิจการผู้สูงอายุสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ h t t p s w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  b d o p g o t h หรือโทร ศูนย์สองหสองสสาสาบทสรุปของเรื่องนี้คือปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงยึดหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุโดยมีตั้งแต่อัตรา600บาท700บาท800บาทและ1,000บาทต่อคนต่อเดือนตามแต่ละช่วงอายุสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอ,ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะขอบคุณค่ะ